ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของแม่นริน วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่าย วิ่งรูด 2 กับ 3 เจาะ 30 31 34 21 24 25 ชุด 3 ตัว 563 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 1 กับ 9 เจาะ 90 91 92 01 02 03 ชุด 3 ตัว 540 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 0 กับ 1 เจาะ 12 13 14 01 02 และ 03 ชุด 3 ตัว 150 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ